เคสนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคนที่ผลตอบแทนบวก 24% นะครับ บวก 24% ณ วันที่ 7 สิงหานะครับ เคสเนี่ยก็เนื่องจากว่าก็มีการโพสต์เรื่องเกี่ยวกับเปลี่ยนแผนกบข.ไปกี่ครั้งแล้วนะครับ คนนี้เขาก็ top fan คุณข้าวสารอาหารแห้งก็มาบอกว่า เปลี่ยนไป 7 ครั้งแล้วครับ พอนั่งดูเอ้ย ว้าวมากเลยนะครับ ก็เลยขอแชร์นะครับก็เลยรับอนุญาตในการแชร์มา ทีนี้เราก็เอาข้อมูลตรงนี้ครับมาสรุปนะครับ เดี๋ยวเราจะคำนวณให้ดูใครที่ยังคำนวณแผนกบข.ไม่เป็นนะครับ ว่าผลตอบแทนเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ วิธีการคำนวณผลตอบแทนเราจะต้องรู้ก่อนว่า กำไรเท่าไหร่นะครับ เอากำไรนะครับ หารด้วยทุน คูณด้วย100นะครับ ทุนเนี่ยก็คือเงินสิ้นปีก่อนนะครับ 3-4 แสน 5 แสน ล้านหนึ่งเนี่ย เอามาบวกนะครับ มันคือยอดเงินสิ้นปีก่อนนะครับ เอามาบวกกับเงินนำส่งนะครับ ปัจจุบันเงินนำส่งก็คือ มกรานะครับ มกราจนถึง เดือนนี้7เดือนสิงหาก็ถึงกรกฎานะครับ เป็นเงินเท่าไหร่เอามาบวกกับเงินสิ้นปีก่อนก็จะเป็นต้นทุน นะครับ เสร็จแล้วใน พอร์ตกบข.ปัจจุบันมีเงินเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น รวมต้นทุนแล้ว1 ล้านบาท แต่ในพอร์ตบอกว่ามีอยู่1,100,000แสดงว่ากำไรเนี่ย100,000นะครับ ก็คือเอาพอร์ตตั้งแล้วก็ลบด้วยต้นทุนก็จะออกมาเป็นกำไร นะครับ หรือถ้ารวมกำไรออกมาแล้วปรากฏว่าต้นทุนมี1 ล้าน แต่ในพอร์ตบอกว่า มีอยู่ 950,000 แสดงว่าเคสเนี่ยติดลบ 50,000 นะครับ ทีนี้เราก็เอาส่วนต่างนะครับ เอากำไรขาดทุนมาตั้งหารด้วยต้นทุนคูณได้100 ก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับใครที่ ไม่มีตารางคำนวณนะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่า เรารู้ข้อมูลเพียงแค่ที่เขาส่งมาให้นะครับ ว่าสิ้นปีก่อนนะ31 ธันวาปี 67 มาจนถึง 7 สิงหาเนี่ย เขาแคปภาพมาแค่นี้ผมแค่นี้ก็พอแหละเดี๋ยวลองคำนวณตามดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูข้อมูลตรงนี้นะครับ เงินสะสมกับเงินจากภาครัฐเนี่ย ผลก็คือ ยอดเงิน ตรงเนี้ยนะครับ 280,000 เนี่ยมันคือ เงินสิ้นปีที่แล้วก็คือต้นทุน ทีนี้เราจะมาหาว่า เงิน นำส่งแต่ละเดือนเท่าไหร่ เราก็มาดูที่เงินต้นนะครับ เงินต้นเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นมานะครับ จาก 86,000 เป็น 96,000 เงินจากภาครัฐเงินต้นจาก 141,000 เป็น 150,000 นะครับ ตรงเนี้ยเราก็จะรู้ละว่ามีเงินนำส่งเท่าไหร่ ส่วนผลประโยชน์เนี่ยมันโตของมันเองนะครับ เราเอา ส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเอามาบวกกัน นะครับ โดยที่ผมก็ใช้ตารางตัวนี้นะเงินต้นจาก 86,000 เป็น 90,000 แสดงว่าเพิ่มขึ้นมา 9,000 เงินต้นของภาครัฐ 141,000 เป็น 150,000 เพิ่มมา 8,000 กว่าบาทแสดงว่าเงินนำส่งก็คือเงินของข้าราชการนะครับสะสมนะครับ 3% สมทบของรัฐ 3% แล้วก็ชดเชยอีก 2% เนี่ยรวมกันแล้วเป็นเงิน 17,000 นะครับ เงิน 17,000 แต่ว่า อย่าลืมนะครับเห็นไหมครับว่าเงิน 288,000 กลายเป็นเงิน 388,000 หักต้นทุนออกนะครับแล้วก็ไม่ใช่แสดงว่าเงินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา 94,000 บาทนะครับจาก 288,000 เป็น 382,000 เนี่ยแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นมาครับ 94,185 บาท ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยหักเงินนำส่งก็คือ 17,000 แสดงว่าเพิ่มขึ้นมาก็คือผลตอบแทนเพิ่มขึ้นมาจริงๆก็คือ 76,189 บาทอันนี้ผลตอบแทนที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ เอาตรงนี้ตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วย ต้นทุนนะครับซึ่งต้นทุนก็คือ ยอดเงินสิ้นปีก่อน 280,000 นะครับ 288,373 บวกกับเงินนำส่ง 17,000 นะครับ 17,996 เราจะได้ตัวเลขออกมาก็คือเอา 76,000 ตั้งนะครับแล้วก็หารด้วยเงินสิ้นปีเกือบสิ้นปีก่อน 280,000 เนี่ยบวกกับเงินนำส่งอีก 17,000 เราก็จะออกมาได้ตัวเลข 24.87% นะครับ ใช่ไหมเพื่อนๆลองกดเครื่องคิดเลขตามนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า เคสนี้นะครับจากการเปลี่ยนแผน7ครั้ง ทีนี้ ได้ 24% เดี๋ยวลองมาดูนะครับ จากการใช้ตารางคำนวณของเพจเลขกำไรเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูก็คือ ถ้าเราใช้แผนกบข.นะครับ ตอนนี้แผนสูงสุด ที่ได้ผลตอบแทนนะครับมากที่สุดเนี่ยก็คือ แผนทองคำนะครับ แผนทองคำเนี่ยบวก 20% แต่เนื่องจากว่าแผนเนี่ยใช้ได้แค่ 25% ดังนั้นการที่จะมีใครบวกได้ถึง 24% เนี่ยแสดงว่าเขาต้องมีการเปลี่ยนแผน แน่ๆ แล้วก็ถูกจังหวะด้วยนะครับเช่นช่วงหุ้นจะลงไม่ได้ใช้แผนเสี่ยงสูงหรือ ช่วงแผนเสี่ยงสูงบางแผนมันดีดไปดีดมาเนี่ยก็สลับแผนให้ถูกต้องอันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์การลงทุนของแต่ละคนแล้วแต่ความรู้ความสามารถในการเลือกแผนแล้วแต่ประสบการณ์ในการติดตามข้อมูลสถานการณ์ นะครับแต่อันนี้ผมจะมาพูด อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของคนที่ใช้ตารางคำนวณของเพจเร่งกำไร นะครับเคสเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 12% นะครับ 12% เห็นไหมครับว่าเขามีการจดบันทึกเนี่ย จริงๆผมแคปมาแค่นี้นะจริงๆเขาจดมาเยอะเลยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ การจดบันทึกเนี่ยจะทำให้ เห็นภาพแล้วก็ติดตามสถานการณ์ สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดูนะครับ ยอดพอร์ตนี้นะครับเงินสิ้นปีก่อน 1,500,000 บาท เงินนำส่งในปีนี้ นะครับก็คือตั้งแต่เดือนมกราคม จนถึงกรกฎาคมนะครับ7 เดือนเนี่ย 100,000 บาทรวมกันแล้วต้นทุน 1.6 ล้าน ปัจจุบันพอร์ตมูลค่าที่โชว์ในแอป 1.8 ล้านแสดงว่า มีกำไร 200,000 บาทนะครับหรือคิดเป็น 12% อันเนี้ยประโยชน์ของการใช้ตารางทำให้เราเห็นภาพได้ง่ายนะครับเราก็แค่มากรอกข้อมูลนะครับถึงเวลาเรา copy แล้วก็กรอกข้อมูลมันก็จะช่วยคำนวณ ไม่ต้องไปนั่งไล่หานะครับแล้วเราก็จะเห็นแนวโน้มแล้วว่าเฮ้ย1ปีเนี่ยช่วงไหนขาดทุนช่วงไหนมีกำไรแล้วก็เห็นภาพได้ง่ายๆนะครับ ทีนี้ อีก ที่หนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับ นี่แหละ เราเข้าใจตรงนี้นะสิ่งที่อยากทุกคนดูนะครับ ปี67ปี68ปีนี้ปี 2568 พอร์ตเนี่ยมีเงินนำส่ง 100,000 บาท 6 เดือนนะ ส่วนกำไรเนี่ย 200,000 บาทพูดง่ายๆคือ พอร์ตกบข.ของแต่ละคนน่ะมันจะค่อยๆโต ในช่วงเริ่มแรกมันโตช้าเนี่ยเพราะเงินไม่มีแต่ว่าพอหลังๆเนี่ย ดูนะครับพอร์ตเนี่ยแค่ผ่านมา 6-7 เดือนเนี่ย โตเพราะเงินนำส่ง 100,000 บาท โตเพราะผลตอบแทนอีก 200,000 บาท สมมุติว่าผลตอบแทนได้แค่นี้แหละแต่อยู่ไปจนถึงสิ้นปีนะครับ สิ้นปีเนี่ย เงินนำส่งเพิ่มอีกประมาณ 100,000 สรุปแล้วนะครับเคสเนี่ย1ปีเงินกบข.เพิ่ม 400,000 บาทในปี68นะครับบวก 400,000 แล้วลองคิดดูว่าถ้าเคสนี้เขาอยู่อีกสัก5ปีเงินกบข. 5 4 20เพิ่มอีก2ล้าน ถ้ายังได้ 10% อย่างนี้อยู่นะ <laughs> ผมไม่การันตีนะครับ ผมการันตีเลยว่าเงินนำส่งเราสามารถ ออมได้ไปจนสุดแต่ผลตอบแทนก็ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์เศรษฐกิจด้วยนะครับอย่างนั้นก็อยากจะเป็นกำลังใจและก็อยากบอกทุกคนว่า ติดตามการลงทุนแล้วก็เข้าใจว่าเฮ้ยเงินกบข.นะมันไม่ได้โตเฉพาะเลือกแผนอย่างเดียวมันยังโตเพราะการออมเพิ่มหรือถ้าท้ายที่สุดเงินกบข.ยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับเราก็อาจจะใช้การออมต่อแบบนี้ก็ได้ แต่ที่แน่ๆนะครับถ้าใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับตารางคำนวณเพจเร่งกำไรกบข.นะครับ ก็สนใจก็ทักได้ที่เพจเร่งกำไร ตารางนี้นะครับคุ้มค่าใช้ดีแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสนใจก็ ลองทักเข้ามานะครับที่เพจเร่งกำไรสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่า ทุกท่านจะได้เห็นไอเดียนะครับว่าแผนกบข.เนี่ยถ้าเปลี่ยนให้มันดีๆเนี่ย ก็อาจจะมีผลตอบแทนแบบนี้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ